ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກຜູ້ທຸກຄົນເດີ້ ມື້ນີ້ແອດຈະມາເຮັດໝົກນົກໃສ່ຫยวກກ້ວຍแชบๆสู่กินเนาะ เริ่มแรกได้นกมาแอดก็จะมาลกมาถอนขนออกให้หมดเลย ลกแล้วแล้วแอดก็จะเอามาลนไฟเนาะ ให้หนังของมันตึงและให้ขนที่ถอนบ่หมดหั้นเนาะ ขนน้อย ให้มันไหม้เนาะ ลนไปเรื่อยๆ ลนให้ทั่วเลย เฮาลนถ่านแบบนี้เวลาเอาไปเฮ็ดกินก็จะมีกลิ่นหอมถ่านไฟเนาะ ลนแล้วก็เอามาลอกเอาหนังขาออก และก็ขนที่มันออกบ่หมดเนาะ เอามาล้างมาลกออก มันก็จะออกง่ายขึ้น เล็มออกให้หมดเลย พอล้างแล้วแล้วก็มาคั่วเอาเครื่องในออก คั่วเอาไส้เอาพุงออก ดึงหลอดลมดึงหลอดอาหารออกแบบนี้เลย ดึงมาจ้ำปากแล้วก็ปาด เครื่องในออกหมดแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด ล้างเอาเลือดเอาหยังมันออกเนาะ เวลาเราไปเฮ็ดกินมันจึงบ่คาว เครื่องในแอดก็จะเอาแต่ตับ ปาดเอาแต่ตับ ที่เหลือก็เอาถิ้มเนาะ มันจะเป็นพุงกับเป็นไส้ เราก็มาซอยเตรียมปรุงเลยเนาะ ตีนกับซบนี่แอดจะตัดออก ตัดออกทิ่ม แล้วก็สับข่าสับนั่นให้มันเป็นตอนพอดีเนาะ ไผมักตอนน้อยตอนใหญ่ก็แล้วแต่เลย แอดก็จะสับตอนประมาณนี้ พอสับแล้วแล้วก็มาตำเครื่องใส่หมกของเราเลย มีหัวสิงไค ซอยเป็นตอนน้อยๆ แล้วก็ใส่ครกเตรียมไปตำเลยเนาะ ใส่ข่า ใบขี้หูด ใส่บักพริกพร้อม และก็หัวหอมแดง ตามด้วยกระเทียม และพริกไทย ตัวนี้แม่นหมักแข้นเนาะ แอดขั่วและตำไว้เรียบร้อยแล้ว เอามาใส่กันแล้วก็ตำให้แหลกเนาะ พอตำแหลกแล้วก็เทใส่นกของเรา แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยแป้งนัว เกลือ และน้ำปลาแดก น้ำปลาหน่อยหนึ่ง ซอสหอยนางรม คนให้เข้ากัน ຊອຍຫອມປ້ອມ ແລະ ຜັກອີ່ຕູລົງໃສ່เนาะ ตามด้วยหยวกกล้วยของเราเลย ซอยเป็นตอนเป็นแว่นๆแบบนี้ ซอยไปเรื่อยๆจนพอเนาะ ซอยเป็นตอนแว่นแบบนี้แล้วแอดก็จะสับให้มันเป็นตอนน้อยๆ ใครจะใส่เป็นตอนแว่นแบบนั้นเลยก็ได้เนาะ แต่แอดมักแบบนี้ แอดก็จะสับๆให้มันตอนเอาน้อยหน่อยๆนึง แล้วก็เทลงใส่นกของเราเลย คนทุกอย่างให้เข้ากันดี พอเข้ากันดีแล้วก็ตักใส่ใบตองที่เราเตรียมไว้ พับสองข้างขึ้นแบบนี้ แล้วก็จับสองก้ำขึ้น จีบขึ้นมา ให้เป็นห่อหมกเนาะ ห่องามบ่งามกะเฮ็ดกินเนาะ บ่ได้เฮ็ดขาย บ่งามแหน่กะอย่ามัน สຽบไม้ขัดลงไป เฮ็ดแบบนี้ไปจนหมดเลยเนาะ แล้วเราก็เอาห่อหมกของเราไปนึ่งเป็นเวลาห้าสิบนาที พอนึ่งสุกแล้วก็จะประมาณนี้ ສ່ຳນີ້ຫໍ່ໝົກນົກໃສ່ຫยวກກ້ວຍแชบๆของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วเนาะ ขอบใจสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook และช่อง YouTube souphy channel ของแอดให้เด้อทุกคน.